กดแล้ว โอเค จะมารีวิวตู้เย็นนะครับ ซื้อผ่านแอป Shopee ช่วง flash sale ราคา สามพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรี รอสินค้าประมาณ สาม สามวัน สามวันใช่ไหม
อืม
โอเค อันนี้สีเทา ราคาจริง ห้าพัน กว่าบาท อันนี้สั่งตอน flash sale อันนี้ ห้าจุด ห้าจุดสอง คิว จะเอามาดูตรงนี้หน่อย
อืม
ห้าจุดสอง คิว ค่าไฟฟ้า หกร้อยหกสิบห้า บาทต่อปี เพิ่งแกะกล่อง เขามาส่งเมื่อเช้า อยู่ชั้นห้าหอพัก อยู่แถวลาดพร้าว
เดี๋ยว
เขาแบกขึ้นมาให้เลย
สั่ง
ผู้ชายคนเดียว
ซื้อจากร้านไหนคะ
จำไม่ได้